ดูอะไรที่รอมาประมาณกี่เดือนเนี่ย
ห้า
ห้าถึงหกเดือนนี่แหละนี่ดูเซตใหญ่นะตัวเนี้ยเซตนี้หลักหมื่นร้อยห้า S ลูกห้าเจ็ดนะครับอันนี้เป็นสเต็ปดันโลนะ ก็ยังมาดูคนบ่นนะครับ <laughs> สงสัยเป็นดีเจมาก่อนฮู้ฮู้อยู่ได้เออดูโช้คสวยไหมโช้คใหม่นะอย่าแรงนะเบาๆหน่อย <laughs> มานี่มานี่เนาะ ใครสนใจนะตัวนี้ก็ขายนะ สองร้อย <laughs> สองร้อยมายกเอาไปเลยนะตัวเนี้ยเนาะตัวเมีย เอาเพชรจ้า อย่ามากวนไปเร็วๆหาล้างรถหน่อยเพื่อความลื่น ยิ่งขัดยิ่งเงานะครับ ประมาณนี้น้ำเปล่า เป็นไงแถมเงาแถมกันน้ำด้วย
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูอะไรที่รอมาประมาณกี่เดือนเนี่ย
ห้า
ห้าถึงหกเดือนนี่แหละเออมาดูว่าเป็นอะไรชิ้นไหนอันนี้เป็นชุดเครื่องนะเป็นชุดหัวของคันนู้น สองใบสองใบเห็นไหมคันนู้นม่วงอ่ะ เออบอกเลยว่าคันนี้เป็นร้อยยี่สิบห้าที่รอมาประมาณหกเดือน
บ่เห็น
ใช่แล้วมาดูว่า เซตนี้เป็นเซตของใครนะครับนี่ดูเซตใหญ่นะตัวเนี้ยบอกเลยว่าเซตนี้หลักหลักหมื่นเออคาบูคาบูอะไรอ่ะ ไม่รู้อะเพราะว่าไม่เคยเล่นพวกคาบูเนาะอันนี้เป็นสเต็ปคาบูอะไรไม่รู้ห้าเจ็ดนั่นแหละเออเดี๋ยวค่อยแบบไปให้ช่างบอกเนาะเดี๋ยวให้ช่างประกอบให้ อีกคันหนึ่งเป็นร้อยยี่ห้า เราก็จะได้ขี่นะขี่ปีใหม่พอดีเอออันนี้เป็นปีเท่าไหร่แล้ว
หกห้า
เออเป็นปีหกห้าสองพันยี่สิบสองครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับวันนี้ก็เราจะได้ขี่ร้อยยี่สิบห้านะหลังจากที่เรารอประมาณหกเดือน รอนานมากสำหรับค่ายนี้เป็นค่ายของพี่ พี่บิ๊กนะครับบิ๊ก อันนี้เป็นร้อยยี่สิบห้า S ลูกห้าเจ็ดนะครับก็จะมาใส่มาดูกันว่าจะแรงขนาดไหนนะอันนี้เป็นสเต็ปดันโลนะเออ ก็ไม่ได้ทำรถเชงอะไรหรอกก็นั่นแหละก็ตอนนี้สุดแล้วนะคือแบบเดี๋ยวรีวิวแล้วกันเดี๋ยวจะให้แฟนล้างรถเนาะเพราะว่าวันก่อนไงไปดูล้อเงินเรา เป็นไงล้อ สุดไหม แล้วขึ้นมาดูพวกโชกอะที่ผมเคลือบพวกเอ่อน้ำยาเคลือบเงา เนี่ยก่อนนิดเดียวแต่สามารถเซตเช็ดออกได้ปึ๊บ เป็นไงใหม่เหมือนเดิม เนี่ยเคลือบเงาดีก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยดูตรงเนี้ย เนี่ยไม่มีปัญหานะสำหรับคนแบบใช้เคลือบเงาเนาะสามารถเช็ดได้เลยแต่ที่เราจะได้ล้างก็คือล้อเว้ยทุกคนดูล้อดิ ดูเครื่อง โคตรเละเลยเนี่ยเอ้ยเก็บเก็บอะไรเก็บยางได้กี่ถังนะ ถึงยี่สิบไหม โอ้โห เออเกือบสามสิบถังอะยางกี่ต้นนะ
ประมาณ น้ำไม่ถูก
นับไปทวนพันกว่าต้นเนาะ
โอ้เยอะกว่าพันอีกเธอ
โอ้ยเกือบสองพันหรอ ของอาแล้วของเธอเนาะ โอ้ดูคันนี้จอดมาหกเดือน ซึ่งผมเก็บสภาพหมดแล้วนะ ดูโช้คก็กึ่งนะเนี่ยแต่ไม่ได้ล้างเนาะ โช้คกึ่งอันนี้เป็นล้อเดิมล้อโยโก อะไร
อย่างใหญ่
<laughs> แมงมุมเลย <laughs> โอเคส่วนอาร์ม นี่เป็นอาร์มที่ผมเจาะมาแล้วก็เป็นแก๊สซี่ตัวแข่งใส่ล้อยี่ห้าล้อก็เป็นล้อพวกล้อเดิม พวกเบรกอะไรผมก็ยังไม่ทำเนาะรอเครื่องอย่างเดียวถ้าเครื่องจบทุกอย่างบอกเลยว่าพร้อมขี่กันตกเบาะเจมก็มาแล้วนะเนี่ยคือแบบ ทรงยังได้อะ สวยไหมมันมืดอะเดี๋ยวขอล้างเสร็จเดี๋ยวจะย้ายไปให้ดูเนาะใช่ตอนนี้ไปรีวิวอะไรก่อนไหมเครื่องล้างดีๆนะครับไม่ใช่สปอนนะแต่ใช้เอง
ไป
สิ่งที่ต้องสั่งนะก็คือเป็นชุดหัวนั่นแหละไม่มีอะไรมากก็พวกหัว มีฝา อันนี้น่าจะเป็นฝานะฝาร้อยยี่สิบห้าเห็นไหม นี่ฝาก็ประมาณนี้ใส่แคมตรงนี้เออ แล้วก็มีแคมแล้วก็สปริงวาล์ว แล้วก็เสื้อสูบลูกห้าเจ็ดนี่มาดู บี บี อาร์ บี บี อาร์ นะครับลูกห้าเจ็ด ช่างบิ๊กนี่แบบเซ็ตอย่างดีนะเซ็ตมาประมาณหกเดือน <laughs> ได้แล้วเมื่อเช้านี้มาตกใจเลยนะเฮ้ยมีอะไรด้วยนะ แต่ ผมไม่ได้สติกเกอร์นะ ไม่รู้ทำไมน่าจะลืมมั้ง อันนี้ไม่รู้อะไรนี่กล่องเล็กๆอ๋อเป็นไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไรแหวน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 ลูกสูบเออ ประมาณนี้ มันไม่เห็นสติกเกอร์เออสอดใส่นี่ก็ได้อืม ใช่แล้วก็หมดแล้ว คาบู แล้วก็คอลีด น่าจะใช่น่าจะใช่คอลีดนะตัวเนี้ย ประมาณนี้แล้วก็มีประเก็น ประเก็นทองแดงแล้วก็ประเก็นอะไรไม่รู้กระดาษเหรอ ใช่ก็ประมาณนี้แหละสำหรับเซตห้าเจ็ดใครแบบรอคอยก็มาถึงที่เรียบร้อยน่าจะใส่ประมาณ ขอไล่บักทองเสร็จแล้วกันเพราะว่าบักทองก็นั่นแหละไล่ยังไม่เสร็จเนาะก็เสร็จแล้วแหละเหลือแค่แบบจูนอีกนิดหน่อยเนาะ ไล่เสร็จปุ๊บผมก็จะเคลียร์เงินทุกอย่างแล้วก็คันนี้ก็เพิ่งประกอบเสร็จเป็นห้าสิบมิล บักทองก็ห้าสามเต็มระบบเนาะ เออก็จะเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะมาต่อกันนี้เลยร้อยยี่สิบห้า รอชมรอชมคือแบบเป็นสเต็ปดันโลนะเป็นรถโลอ่ะดูล้อก็รู้อ่ะเออคือแบบสมดุลมากอันนี้ ดูตะกร้ามีตะกร้าด้วย สวยไหมมืดไหม โอเคเดี๋ยวว้าไปตอนที่แบบแฟนล้างรถเนาะไปจะได้แบบไม่มืดเดี๋ยวพาทุกคนมาดูแฟนล้างรถนะครับ
บ่มืด
ดูดูพี่กันล้างก็เช็ดล้อกันเนาะล้อสวย <laughs> คอนเซปต์ อันนี้ก็เป็นน้ำยาเช็ดรถโดยตรงนะครับ ไม่ใช่ซันไลนะ ซันไลอ่ะ อย่าไปใช้ ซันไลเออ ก็อย่าไปใช้นะ เพราะว่ามันจะกัดเนาะ กัดไหม มันกัดพวกถ้วยนะ ดูจากถ้วยมันก็กัดเราเอาแบบพวกแชมพูเนาะสระผมอย่างเงี้ย มาเช็ดได้หอมด้วย นี่อันนี้ก็เป็นน้ำยาเช็ดรถตัวนี้ เห็นไหม ดูที่เครื่องนี่แหละก็สามารถปล่อยได้นะครับ ก็ประมาณนี้เช็ดด้วย เออ มันจะแบบไม่เป็นคราบเนาะ
ทำไมมัน
ยิงมันก็ไม่ค่อยออกหรอก ฮะ ฟองน้อยแบบ อืม สงสัยต้องเปลี่ยนน้ำยาแล้วแหละ <laughs> สงสงสัยผสมน้ำเยอะ ใช่ เดี๋ยวไปหาน้ำยาใหม่ๆมาลองเนาะ ดูดิ มันก็ไม่เกาะเยอะนะ รถเราก็สเต็ปห้าสิบมิลแล้วนะ ก็วิ่งได้ ก็ไล่จบอยู่ที่ยังไม่จบนะ ยังไม่ไล่เลย คือแบบประกอบแล้วก็ขี่
รอให้หน่อย
ได้ร้อยสามสิบ จี อ่ะ เดี๋ยวขอตัวช่วยแฟนก่อนเนาะ เราก็ยังมาดูคนบ่นนะครับ <laughs> สงสัยเป็นดีเจมาก่อนทู่อยู่ได้ เออ ดูโชค สวยไหม โชคใหม่นะ อย่าแรงนะ เบาๆหน่อย <laughs> เอ่อ สาเหตุที่ล้างเพราะอะไร นี่น้องใหม่ของเรา อ่า แฟนต้า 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 ไอเด็กน้อยมานี่ มานี่เนาะ ใครสนใจนะ ตัวนี้ก็ขายนะ สองร้อย <laughs> สองร้อยมายกเอาไปเลยนะ ตัวเนี้ยเนาะ ตัวเมีย
เอาเกินไป
แฟนต้า อืม อย่ามากวน ไปเร็วๆ หาล้างรถหน่อย มืดจัง คันนี้ร้อยยี่สิบห้าของเราก็ไม่ได้สกปรกอะไรนะ แค่ฝุ่นเกาะเฉยเราก็มาล้างเนาะ คือแบบมีคนล้างให้ฟรีไงเนาะเธอเนาะ ใช่ แฟนใจดีประมาณเนี้ย เออ
อ่า
โอ้สวยจัง <laughs> อ่ะล้างไว้ล้างไป สบายนะ มีคนล้างให้ แล้วก็ยืนถ่ายกล้องให้เนาะ ล้างให้สะอาดนะ ล้างเสร็จ เดี๋ยวว่าไปตอนที่แบบล้างเสร็จเนาะ เออ จะได้แบบ ไปรีวิวอะไรน้ำยาเนาะ เออ <laughs> เดี๋ยวใช้ให้ดูเลย ทั้งสองตัวมีตัวเคลือบเงาแล้วก็ตัวไหน
กับดัก
เออ เคลือบด้านก็เป็นแบบพวกล้อแล้วก็เบาะเนาะ บอกเลยว่าดำมาก เดี๋ยวว่าไปแล้วกัน ไป เนี่ยตัวเนี้ย เป็นเคลือบเงา ดร๊ากอายนะตัวเนี้ย ดูอ่านดู นี่บักเกิลของเรานะครับ ห้าสิบมิลลิลิตร คือแบบขวดใหญ่กว่าตัวเดิมนะ เห็นหัวไหม อันนี้มันจะมีข้อ ตรงนี้มันจะไม่มีนะมันจะ สุดเลย ใช่ก็ประมาณนี้แหละสำหรับน้ำยา ใครสนใจนับสั่งได้ที่ Facebook นี่เลยเดี๋ยวขึ้นให้ใช่ ก็มีเยอะอยู่นะอีกอันนี้ยังไม่ขายเลยเออ สั่งได้เรื่อยๆนะครับมีให้ตลอดแล้วก็จะแถมสติกเกอร์ ดร๊ากอายหนึ่งแผ่นเนาะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้ ปกติก็ขายสองแผ่นร้อยแหละถ้าสั่งกับน้ำยาก็แถมให้แผ่นหนึ่งประมาณนี้วิบับ เราก็จะใช้ ตัวนี้ อันนี้เป็นชิ้นดำตัวนี้แต่ผมทำไปหักไงผมเลยใช้ตัวนี้เลย แล้วก็ น้ำยาเคลือบเงา ดร๊ากอาย อืมก็อันเดียวกันนั่นแหละแค่เปลี่ยนโฉมเป็นของ ดร๊ากอายแล้ว ประมาณนี้สั่งได้นะครับแถมสติกเกอร์ทุกชิ้นที่สั่ง ยังไม่แห้งเลยต้องรอมันแห้งก่อนนะอย่าให้มีน้ำนู่นคันนู้นน่ะ จะได้ขี่แล้วคันนี้ วิธีการเปิดเบาะนะครับสำหรับคนที่แบบไม่มีอันนี้เนาะเอานิ้วเดียวเข้าไปมันจะมีตัวนึงแล้วก็งัดขึ้น เท่านี้ง่ายมาก โอ้ด้านใน มีไขควงด้วย อันนี้คือถังทำสีใหม่นะตรงนี้มันเป็นด้านๆเนาะ ตัวนี้ใครชอบก็สั่งได้ในติ๊กเอ้ยใน Shopee เนาะฝา ติ๊กตอก นี่ถังยังไม่เช็ดเลยนี่ อันนี้ก็เป็นคนรับใช้ของเราเนาะ <laughs> สายตาอำมหิต <laughs> อันนี้ก็เป็นเจ้านายเรานะเจ้านายเรามาเช็ดรถให้เนาะ เนาะ เออเช็ดไป อืมเสร็จแล้วเหรอต่อไปก็เคลือบเงาเนาะ อ่ะ ต่อไปนะผมก็จะมาเคลือบเงาให้ทุกคนดูเนาะว่าน้ำยา ดร๊ากอายมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ทุกคนเห็นน้ำเกาะไหม อันนี้คือรถที่แบบโดนน้ำเนาะน้ำก็จะเกาะประมาณนี้ หลังจากที่เราใส่น้ำยาไปมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวราดให้ดูก่อนเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะเอาผ้ามาเช็ดนะครับปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ไม่มีผ้าเปียกได้ไม่มีผ้าแห้ง ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวไหนมาดู นี่อันนี้เป็นน้ำยา ดร๊ากอายนะครับเออ ฉีดไปประมาณเนี้ย แล้วก็เช็ดเลย เงาไหม ดูใกล้ๆเหรอ คือแบบโคตรเงาอ่ะเดี๋ยวอีกรอบแล้วกันเพื่อความลื่น ยิ่งขัดยิ่งเงานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็น้ำเปล่า เป็นไง เป็นไง ไม่ออกอ่ะ <laughs> ออกอยู่ออกอยู่ก็นั่นแหละเป็นไงแถมเงาแถมกันน้ำด้วยแต่ถ้ามีเคลือบเงาตัวนี้เราก็พวกฝุ่นอะไรก็ไม่เกาะแน่นเนาะ เพราะว่ามันช่วย ลื่นไงมันลื่นเห็นไหม เนี่ยประมาณเนี้ยเออก็โคตรดีอ่ะ เดี๋ยวขอตัวไปเคลือบเงาก่อนนะเนี่ยคือสภาพก่อนที่เราจะเคลือบ ดูไกลมันก็ใหม่นะรถอ่ะพอเคลือบเข้าไปก็แบบ โคตรเงาอ่ะเดี๋ยวเคลือบไปดูนิดหน่อยแล้วกันหมอนี่ดูไกลๆแล้ว ฉีดปึ๊บประมาณเนี้ยนะ ไก่โพดทำไมไกลๆแล้ว เช็ดไป แล้วก็ไม่ดูฝั่งนี้แล้วไม่ค่อยเงา มันก็เริ่มจะลื่นนะมันลื่นคือแบบ เราเช็ดออกหมดแล้วเนาะเนี่ยกลับผ้าแล้วก็ ประมาณนี้ อือ แล้วก็ลองอีกรอบอุ้ยน้ำหมดอะ เสียดายก็ประมาณนี้แหละเอาเป็นว่า กันน้ำแล้วกันก็ประมาณนี้ส่วนกระบะซิ่งของเรานะครับก็เป็นไง สภาพตอนนี้ก็เหมือนเดิม เดี๋ยวจะเร็วๆนี้จะพาทุกคนไปใส่ท่อนะครับแต่ไปอยู่โซนสกลก็แนะนำเลยนะว่าจะใส่ท่อที่ไหนแล้วก็ฝากระโปรงเนาะก็ได้แหละเดี๋ยวจัดให้ชมเสียงมาแน่นอนแล้วก็ สเต็ป remap เนาะคือแบบเสาระเบิดเออก็ไปดูมาหลายคลิปแล้ว เดี๋ยวพาสับระเบิดนะเธอเนาะ ตื้อตื้อ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปเครื่องมาก่อนนะเดี๋ยวคันนี้ คันนี้สวยไหม ดูไฟยังไม่มีเลยอ่ะเออคือแบบเดี๋ยวจะเอาไป ชำแหละนะครับเอาไปใส่เครื่องเพราะว่าสเต็ปเครื่องก็มาแล้วเนาะเป็นห้าเจ็ดนะคันเนี้ย ห้าเจ็ดถามว่ามีชักไหมคือผมไม่ได้หมกชักนะชักสักสามไม่มีนะแบบพวกหมกชักเนาะคือแบบเล่นชักเดียวมันทนอ่ะเออ แบบชักชักเจ็ดสจวันเนี้ยเออ ถือว่าผมเล่นแบบเป็นกระแสนะคันนี้ก็เป็นห้าสิบมิลส่วนบักทองก็ทองเผือกห้าห้าสาม เต็มระบบคันนี้ห้าสิบมิล ชักเดิมก็ชักสาม คันนี้ ช่างบอกว่าเออชักเดิมอ่ะเขาไม่เรียกว่าชักสามหรอกมันก็แบบ มันเป็นชักโรงงานเนาะเออก็ชักเดิมมันแหละห้าสิบมิลชักเดิม เดี๋ยวสรุปให้ฟังคลิปต่อไปแล้วกันถ้าอยากให้สรุปว่า ห้าสิบมิลใช้งบเท่าไหร่ในการทำนะก็คือแบบ ไม่ถึงหมื่นหลักพันหลักพันไม่เยอะนะตัวเนี้ยพันครึ่งๆก็คือแบบโคตรลื่นอ่ะ ดูดิลื่นมาก ภูมิใจนั้นน้ำยา ก็อย่าลืมไปลองนะครับขอให้ทุกคนลองเปิดใจลองขวดหนึ่งรับรองว่าติดใจแน่นอนน้ำยาใครแบบสั่งไปก็นั่นแหละทักไปถามได้ก็แบบเงาไหม คือแบบสุดยอด โอเคครับก่อนจากกันผมก็มีผลิตภัณฑ์อีกชิ้นหนึ่งนะที่ยังไม่รีวิวก็ตัวนี้เลย อืมหลายคนก็ชอบสั่งนะสั่งแต่ตัวเนี้ยอีกตัวนึงก็สั่งเหมือนกันแต่บางคนเขาเป็นรถสีดำด้านไง เนี่ยชิ้นงานก็ ไม่มีกลิ่นนะคือแบบไม่มีกลิ่นพวกน้ำมันอะไรนะเดี๋ยวมาดูล้อแล้วกัน นี่ล้อ พวกเช็ดยางดำนั่นแหละ เงาไหมมันจะซึมนะตัวเนี้ยเห็นไหม ถ้าอยากเห็นผลชัดๆนะให้คนมาดูตรงนี้มาดูเบาะ การเช็ดนะไม่ใช่แบบบีบลงนะเราต้องแบบเอาใส่เนี่ย แล้วก็ประมาณนี้เอาครึ่งหนึ่งแล้วกัน มันจะดูเปียกๆนะแต่มันแบบดูดซึมเนาะ เอาครึ่งหนึ่งแล้วกัน
โห เห็นผลได้ชัดมาก
เอาตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวก่อน เอาครึ่งหนึ่ง เอาตัวหนังสือนะทุกคนมาดูตัวหนังสือ คือแบบใช้งานได้จริงนะ เป็นไง ผมจะเช็ดครั้งเดียวนะดูนะอันนี้คือแบบเช็ดจะหมดแล้วนะ ให้มันซึมนะดู เดี๋ยวมาตัวนี้เห็นไหม ดำประมาณนี้คือแบบดำนานมาก ลื่นไหมเชื่อว่า ก็นิดหน่อยเนาะ ไม่ลื่นมากก็ลื่นนั่นแหละ เดี๋ยวต้องนั่งดูอ่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวมาฟังเสียงห้าเจ็ดเอ้ยไม่ใช่ ห้าสิบมิลเนาะก่อนจากกัน คลิปนี้ อันนี้เป็นน้ำมัน อี แปดห้า นะครับมันอาจจะแบบ ยากหน่อย อ๋อลืมมาดูนี่ <laughs> มาดูตรงนี้ โอ้ย เรา เราเอานี่นะ แก้วแก้วเป๊ก หมกแก้วเป๊กไว้ปิดคาบูไม่ไม่ใช่ปิดเรือนมันเลยไม่ติดนะ รัวไหม
เสียงแปลก
น้ำเข้ามั้ง โอเคก็ประมาณนี้คันนี้คืออัพมาสามมิลเออจากลูกสี่สิบเจ็ดอัพเป็นห้าสิบมิลทุกคนอาจจะงงว่าทำไมรถนั้นมันห้าสิบมิลเนาะ เพราะว่าไอ้ตัวเดิมอ่ะเป็นสี่สิบเจ็ดใช่ไหมมัน มันเอาชักมาคือชักมันยาวขึ้นเว้ยทุกคนแล้วก็ เลยทำลูกสี่สิบเจ็ดเพราะว่ามันมีชักที่ยาวขึ้นแล้วซีซีมันคือร้อยสิบใช่ไหมเออก็ประมาณนี้มันก็เป็นสี่สิบเจ็ดนั่นแหละห้าอัพเป็น เราก็เลยอัพมาห้าสิบมิลก็เหมือนเราอัพรถห้าสาม ก็คือมันเดิมโรงงานอ่ะมันสี่สิบเจ็ดใช่ไหมอัพมาสามก็เหมือนทำห้าสามไปแหละคันนี้เออก็ประมาณนี้ก็คือกำลังอัดโคตรเยอะ อืมแต่ข้อเสียคือเป็นน้ำมัน อี ยี่สิบ เอ้ย อี แปดห้า ซึ่งมัน จอดนานไม่ได้เราต้องแบบดูดอกนะเพราะว่ามันกัดก่อนโคตรแรงเออประมาณนี้แรงด้วยกัดกล่องกัดก่อนก็แรงด้วยก็ประมาณนี้แหละโอ้ย เริ่มไปแล้วประสาทก็ไปแล้วถ้าใครชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็อย่าลืมนะครับเครื่องเงาดีๆ เนาะเธอเนาะดีมากเนาะเธอ คือแบบยอดขายลูกพันกว่าขวดอะเป็นวัยรุ่นสร้างตัวนะครับก็เพิ่งอ่าอะไรวะเพิ่มบารมีให้ดร๊ากอายเนาะก็น่าจะเห็นกันนะเนี่ย ถึงอาจจะเส้นเล็กๆนะก็เอาดูหน่อย อันเนี้ยเอาไว้มั่นเมียนะเอาไว้แต่งเมียก็เอาทองไปด้วยก็ใส่ด้วยนะ เวลามันก็ถอดแล้วก็ไปวางก็นั่นแหละหนึ่งบาทของเราก็จะเอาสองสามบาทก็ค่อยซื้อทีหลังเนาะก็อาจจะเล็กๆเดี๋ยวต่อไปอาจจะใหญ่ก็ไปแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บ